สวัสดีครับ ผมจารึกนะครับที่สาขาการขาย ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีวันนี้นะครับ ผมพามาดูเจ้า Ford Ranger Xls นะครับผมคันนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของเกียร์ออโต้นะมีทั้ง cab นะครับแล้วก็สี่ประตูแบบคันนี้นะครับผมคันนี้ก็คือแต่งนะครับผมก็คือเอ่อกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ก็คือ ฟอร์ด นะครับมีไฟสิวสามดวงนะครับคันนี้ นะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับผมก็คือ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Xls เขานะครับผมแล้วก็ชุดครอบไฟชุดครอบไฟตัวนี้ อ่าก็ใส่กันกระแทกด้วยนะครับ ไฟจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี Reflector นะนะครับ เป็นไฟ C-clamp ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ และที่ไฮไลท์เด็ดนะครับก็คือเราจะเปลี่ยนล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กตัวนี้นะครับผมจะเป็น ลบ สิบแปด นะครับผมหรือลบยี่สิบสี่นะครับผมสามารถเลือกได้นะครับจะใกล้เคียงกันนะครับ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็สามารถสั่งติดลบได้นะครับ ปีกนกนะครับ ปีกนกปรับองศาตัวนี้ก็จะเป็นของโย่งนะครับผมอันนี้เราจะเปลี่ยนปีกนกให้ด้วยนะครับ เป็นปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงนะครับ เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับผมส่วนล้อแม็กกรอบ ยี่สิบ ตัวนี้ออฟเซ็ตลบนะครับ จะจะให้ออกมาข้างนอกมากน้อยแค่ไหนสามารถ แจ้งเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ส่วนยางครับยางตัวนี้ก็เป็น เกรดยางนะครับ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมก็คือเป็นยางของทรงสไตล์ของแต่งออฟโรดนะครับ แต่ว่ามันต้องมีการยกสองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายางมันใหญ่นะครับ ดอกยางใหญ่นะครับผมคันนี้เป็นดอกยางของออฟโรดก็สามก็ ต้องยกขึ้นนะครับ ให้หลบนะครับ ไม่งั้นก็จะติดนะครับที่ซุ้มล้อ นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็การตกแต่งนะครับ ด้านด้านท้ายนะครับผม ราวหลังคาตัวนี้ก็ติดราวหลังคานะครับ ผมเป็นการตกแต่งนะครับ ให้ความสวยงามนะครับขาดไม่ได้เลยราวหลังคานะครับ ผมแล้วก็ roll bar เหล็ก roll bar เหล็กตัวนี้นะครับเป็นของ Outlander นะครับ Outlander ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบสี่ขานะนะครับ แล้วก็มีนะครับไฟเบรกนะครับดวงที่สามด้านบนนะครับ เพราะว่าของรถนะครับมีไฟเบรกนะครับที่ฝากระบะท้ายแล้วนะครับ ผมแล้วก็เพิ่มไปที่ roll bar อีกนะครับ เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ การกระแทกฝากระบะท้ายนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมก็ติดกันมีฟอนต์ ฟอร์ด สามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นแบบสีดำเงานะครับ กับตัวรถก็ได้ หรือจะเป็นสีขาวตัดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอะคริลิกคำว่า เรนเจอร์ นะครับ ใส่อะคริลิกนูนให้ และที่ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็คือขาดไม่ได้แล้วก็คือไฟท้าย ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแต่งเต็มระบบนะครับ จะเป็นไฟท้ายแต่งนะนะครับ ผมก็ใส่รมดำนะครับ ผมเป็นสีรมดำเข้าไปนะครับ ผมตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าของตัว Xls ตัวนี้ก็ไฟจะเป็นสีแดงนะครับบางคนอาจจะบอกว่าอยากได้ไฟท้ายแต่งแบบนี้ก็สามารถ request ผมได้เลย มีการกระแทกนะครับของ ชุดไฟท้ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับกล้อง ก็จะมีกล้องนะครับ เป็นกล้องถอยหลังนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้จะไม่ได้มีให้นะครับผม แล้วก็ฝาท้ายถ้าลูกค้านะครับ ผมอยากได้แบบฝาท้ายผ่อนแรงก็สามารถ request ผมได้ ฝากระโปรงหน้าอยากได้ก็ request ผมได้นะครับผมเดี๋ยวนะครับผมคลิปนี้เราขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆของ ฟอร์ด นะครับ สามารถติดต่อผมได้สำหรับคลิปนี้เราขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ